สวัสดีครับคุณผู้ชมนะสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวตามตัวเลขลุงหมายมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับหลายคนหลายท่านให้ตามเลขลุงหมายสูตรคำนวณลุงหมายที่กระท่อม ละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราตามสูตรลุงหมาย
นี่ 34อ้าว
สูตรลุงหมายนะครับแต่ว่า3 4เดี๋ยว เลขชอบ แต่มาดูสูตรของลุงหมายก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ ลุงหมายงวดที่ผ่านมาถูกไหมสูตร
ตรงเลยครับตรงเลย 45 ครับผมไม่ถูกหรอกผมไปเอาแต่ตัวผมชอบ
ไม่ได้ตามงวดที่ผ่านมา ตัวชอบ
แต่ละไอ้45เนี่ยทิ้งไป
เอา นี่ก็สวัสดีลุงหมายอย่างเป็นทางการเลยนะครับมายัง
ครับสวัสดีครับ
ทักทายหน่อย
ครับแฟนคลับทั้งหลาย
ลุงหมาย คนขายลอตเตอรี่อยู่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยจำกัดนะครับขายอยู่ที่นี่นะครับ
เข้าท่าด้วย
อ๋อนี่ครับตัวเลขมาให้เห็นทุกงวดนะครับท่านใดที่ไม่ได้ถ่ายภาพมาเห็นก็มาดูสูตรของท่านนะครับ ชอบตัวไหนก็จับได้เลยนะครับ เนี่ยฮะจับมุมเลขของท่านจะมีแบบนี้เลยนะครับก็มีนี่ฮะ เริ่มต้นที่4 42หรือว่า10หรือว่า96หรือว่า5เดี๋ยวเรามาดูว่า ลุงหมายจะให้ จะจับอะไรหรือจะชอบอะไรนะครับเป็นตรงกันกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับอันนี้มาสนทนากับลุงหมายคนเงินเยอะแท้
ครับสวัสดีคร
แสดงัว่าจะได้เงินเหมือนกันนี่มาถ่ายปุ๊บนี่โชว์เงินเลย
บ
อันนี้เงินขายได้หรือว่าเงิน
เงินขายได้ครับวันนี้เครียดไม่ค่อยขายไม่ค่อยได้
เครียดอ๋อ
ครับหวยเหลือเยอะ
จะไปเครียดทำไมเนาะว่ายังเหลือหลายวัน ยังเหลือหลายวัน
วันนี้เพิ่งวันที่11เอง
เพิ่งวันที่11เองเนาะ
ครับ
โอ้ ผมวันสุดท้ายผมเครียดกันหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ ไปที่หนองยาวไม่มีลอตเตอรี่สักใบเลยหรอ ครับลุงหมายมาคุยเรื่องสูตรนะครับ
ครับก็คือ
สูตรเป็นยังไงบ้างสูตรที่ผ่านมาเนี่ย
งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยครับเข้า
เข้าเต็มๆเลยอ่ะแล้วงวดนี้เอา
นี่เข้า 45งวดที่แล้วมันเข้าตัวสำรองเข้าตรงนี้ครับ
ตัวสำรองเข้าตัวนี้ใช่ไหม
เข้าตัวนี้ครับครับเข้าตัวนี้ งวดที่แล้วมันมี5ตัวมี7ตัวตัวสำรองมี2งวดที่แล้วนะ แต่งวดนี้มันเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง มี มัน1 2 3 7ตัวเหมือนเดิมก็7ตัวเหมือนเดิม
7 ตัวเหมือนเดิมบ่
ครับไปจับเอา ครับงวดนี้ตัวที่ชอบก็คือนี่แหละค่ะ7
อ๋อ
7 1 7 4แต่ว่าผมไม่ได้จับก็คือ14นี่ตัวที่ผมชอบครับ14แต่ไม่ได้จับท่านผู้ชมท่านใดอยากจะจับเอาเองก็ได้นะครับดูรายละเอียดทั้งหมด
71
ถ้าชอบ14เหมือนผมก็ ลองใส่ดู14
ชอบ14บ่
ครับชอบ14ส่วนตัวชอบ41 14 ชอบมากด้วย
เป็นเลขฝันหรือเลขไงในชอบ14
ไม่เลขฝันครับว่าผมไปเซียมซีดูเมื่อเช้านี่ผมไปจับธูปได้14ดอก พอผมไปเซียมซีอีกผมได้14อีกเอ้า
14
ไปตรงกันก็เลยว่าชอบ14ถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับให้วิ่งเลข7นะงวดนี้ งวดที่แล้วให้วิ่ง9
วิ่ง7 โอ้วิ่ง 7เนี่ยฮะจับคู่แล้ว76ใช่ไหม
งวดที่แล้ว ครับวิ่ง7ถ้าวิ่งตัวเดียวเนี่ยวิ่ง7 เลยครับ
วิ่ง 7โอ้เริ่มตั้งแต่76หรือว่า71ขึ้นมาเลย
ครับวิ่งเลยตัวเดียว
7 โอ
เลข7หลัก7 ไปเลย
้
เพราะว่างวดที่แล้วผมให้วิ่ง9ถูกนะวิ่ง9งวดที่แล้ว
ครับ
ถูกมาหลายงวดแล้วนี่ ครับ
ถูกมาหลายงวด
ครับ
ครับนี่
งวดนี้ก็ดูเอาครับผมดูแล้วดูมั่นใจเยอะอยู่นี่
ลุงหมายบอกวิ่ง7 มั่นใจตัวไหนมากที่สุดครับเนี่ย
งวดนี้ ครับมั่นใจ74กับ 71 ครับครับ
74 กับ 71แล้วก็76ด้วย
ครับ
76เลขดังนะเนี่ย 76อันเรียบร้อยแล้ว
เลขดังเลขดัง
โอ้
<laughs> อันเรียบร้อยช่วงนี้
ลอตเตอรี่อันด้วยไหมเนี่ย
ลอตเตอรี่เกลี้ยงตับเลย
หมดเกลี้ยงแล้ว เลขดังมาจากไหน7
เนี่ยก็ 74ก็ไม่มีนะ71ก็ไม่มี โอ้ย
โอ้74ก็ไม่มี
ครับ74ไม่มีเหลือ71ชุดเดียว
เหลือ71ชุดเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขชอบของ
ครับ
ลุงหมายด้วย71
ครับ
เป็นเลขชอบ
แต่ตัวผมชอบมันไม่ค่อยออก <laughs> มันไปออกตัวไม่ค่อยชอบงวดที่แล้ว
ต้องข้ามไว้ก่อนนะครับ
ต้องข้ามไปก่อนก็ได้
เลขไหนที่ลุงหมายชอบส่วนมากจะไม่ค่อยออก
ดูเอาครับ
โอ้โหนะครับนี่ครับลุงหมาย นะครับตัวเลขเด็ดๆของท่านนะครับ
เด็ดจริงๆครับถ้าสรุปมาแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยรู้สึกว่าเข้าเยอะนะครับหลุดอยู่งวดหนึ่ง
เอาแคปหน้าจอไว้ดูเลยเด้อครับเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้ดูว่าลุงหมายงวดนี้เข้าหรือไม่เข้านะครับแคปหน้าจอไว้ดู
ครับ
นะครับ
เทียบกันดู
เทียบกันดูเลย
ครับ
แล้วก็ตรงกับเลขไหนที่ลุงหมายจับคู่ให้ก็มี
ครับ
นี่ครับก็มี 94 27 76 แล้วก็ 95 71 4 74 แล้วก็ 24 โอ้ 24 มีด้วย ก็แยกมาจากนี้ใช่ไหม
เรียกกระจังนี่นะครับ
แยกที่เป็นมุมนะครับ
ครับไอตัวนี้เนี่ยถ้ามันมี6 9มันจะไม่มานี่ไอตัวนี้ถ้ามัน7มันมามันจะเลข1มันจะหลุด
จะหลุด
เขาอาจารย์สั่งมาอย่างนั้นแหละ
อาจารย์สั่งมา
ครับ เนี่ยอาจารย์นะจับให้
โอ้ อาจารย์จับให้
ครับเข้ามางวดหนึ่งแล้วงวดที่แล้วก็เข้าอาจารย์เขาจับ
ก็มีไม่กี่ตัวเนาะตารางของอาจารย์นะ
มีไม่กี่ตัวครับ
งวดก่อนมันออกแนวไหนครับงวดก่อนเนี่ย
มาออกแนวนี้ฮะแนวนี้
แนวนี้เลยใช่ไหม
งวดก่อนมันมีนี่มันมีอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยผมไม่ได้ดูมันตรงข้ามกันมี4กับ5
อ๋อโอเค 4 5
ครับ
งวดก่อนเข้าบนล่างไหมหรือว่าเข้าเฉพาะ
ครับ
เข้าล่างอย่างเดียว
เข้าล่างอย่างเดียวครับ
4 5อ๋อ ครับอ๋อก็
ดูเอาดูเอาดู แล้วก็เผื่อใจถ้ามันผิดก็เผื่อใจไว้บ้าง
เผื่อใจไว้ด้วยเนาะ
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
แต่ว่าช่องจอมีขวานเยอะนะ
อ๋อต้องถ้าผิดมาก็มาม่าก็มีขาย <laughs> ก็เนาะเป็นแนวทางเนาะครับคุณผู้ชมเนาะก็เป็นแนวทางนะครับลุงไม้ก็ไม่มีอะไรก็คือ
<laughs> ครับเป็นแนวทางท่านผู้ชม ผมก็พยายามหาตัวเด็ดๆมาให้
ก็ไม่ปิดบังเนาะ
ครับไม่ปิดบังให้ทุกคน
ถ้ามีเลขตัวเด็ดมาก็
<laughs>
มาฝาก
ผม
FC
ครับ แต่นึกชอบไอ้เมื่อเช้านึกชอบว่าไปเซียมซีมาได้14นี่แหละ14ชอบ14มากเลยวันนี้
14
ครับ14ตัวเดียว14ในคำนวณนี้มันก็มี14
อ๋อ 4นี่วิ่งได้ไหมมาไหม
14แหละถ้าวิ่ง
โอ้ วิ่ง4ไม่ได้ไม่ชอบ
ฝ่ายชอบวิ่ง4กับ7นะถ้าวิ่งเนี่ยถ้าชอบ4ชอบ7มากกว่า4
อ๋อชอบ7มากกว่า4
ครับแต่4ก็ชอบ
รองมา
รองลงมา ครับ มันน่าจะออก74นะ
ครับน่าจะออก74อ๋อ
ถ้า 74 นี่
ว่าไม่ดูแล้วไม่ไปไหนเลยชอบ2ตัวเนี่ย
ครับ2ตัวนี้ชอบ2ตัวนี้74ชอบมากเลย
74
ก็ให้
2 ตัว
ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะครับเพราะว่าผม
936
936เอาลุย
ครับ
ไอ้สิก็ปุ๊บ่มี
936
นั่นแหละครับนั่นแหละผมว่าไม่มีอันอยู่
สั
ใช่ป่ะครับ
โอ้เพื่อนได้จากไหนเนาะนี่เนาะ
ไอ้350ครับตัวนั้น
มียังมีติดไปน่วมอยู่บ่
ครับมันมียังสั่นเลยครับมันมีทุก
ส่วนมากก็มาหาแสวงโชคแสวงลาภด้วยกันนะครับคุณผู้ชมมาจากหลายที่วันนี้มาเยอะนะครับวันนี้
มาเยอะมาเรื่อยๆ
นะครับ มาเรื่อยๆเนาะ ก็ คนที่ถูก12 ล้านก็
ที่ทะเบียนรถเนี่ย
จาก ที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
936ครับ
ถูก12ล้านก็ถูกที่นี่
ขอบคุณ
นะครับ
ได้ให้โชคให้มานะ
งวด เมื่อ 2-3 งวดที่ผ่านมานะครับก็
บ่เอาหลังหน้าบ่ครับ
เลขหลวงปู่สวงนะครับก็เข้าหมดนะครับ
293
มาก็ได้เลข
293แล้วก็ 93
ก็มาอุดหนุนลอตเตอรี่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ มาที่กระท่อมราชสังขารหลวงปู่ก็จะมีนะครับลอตเตอรี่รออยู่นะครับ
มีอยู่ใบเดียวหลังเลย
ไม่ว่าจะเป็นลุงหมายหรือว่าน้องลุงหมายญาติลุงหมายมีหมดเลยอยู่ตรงนี้
อันนี้ญาติน้องลุงไม้ เตลิดไปถึง ผู้จัดการ
น้องสาวลุงหมายอีก
อ๋อน้องสาว
น้องสาว
ผู้จัดการลุงหมาย
ผู้จัดการลุงหมายก็มีอยู่ตรงนี้ครับ
ครับนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับชมมาซื้อได้เนาะ เดี๋ยวหลังจากคุยเสร็จก็จะเซ็นลอตเตอรี่ลุงหมายสักใบไว้
ครับ เอาเลยถ้า FC มาเซ็นเนี่ยอย่าให้เซ็นหาง่าย
หาง่าย
มีชื่อเสียงแล้วไง
ครับ เดี๋ยวลุงหมายยังไม่ฝันนะครับช่วงนี้
ครับยังไม่ฝัน
ไม่ฝันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฝันแล้วครับไม่ฝัน
ช่วงนี้
เลขมันเข้าแล้ว
ไม่ต้องฝันนะ
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกงวดนี้นะ
ไม่ผิดมี
ไม่ผิดครับ
สังหรณ์ใจว่ายังไงไม่ผิด
ครับผมสังหรณ์ใจผมมั่นใจลึกๆงวดที่แล้วก็มั่นใจนะ
ถ้า
มั่นใจนะงวดที่แล้วมั่นใจ เพราะว่ามาทำที่หลวงปู่ไม่ผิดสักทีเลยหลวง
มาทางกับมาทางไหนกับมา
ไม่ผิด
ปู่ช่วย
นำทางอยู่เนาะ
มันได้บารมีของหลวงปู่นะช่วย
เนาะหลวงตาเนาะ ตามหาเรื่องเลยนี่
อืม
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณตรงนี้แกช่วยดล
มาทางไหนว่าสั่นก็มานำทางอยู่เนาะ
บันดาลให้ หวยคำนวณถูก
อ๋อ
ครับเหมือนหลวงปู่ช่วยนะ
เคยขายลอตเตอรี่ไม่หมดไหม
มี
มีไหม
ตอนออก88นะผมได้อยู่5ใบ
เรามาประจำ
ขายไม่หมดปุ๊บได้ด้วย
ครับมันเหลือ88อยู่5ใบตอนแรกเหลือ
โอ้
นี่เขากำลังวิเคราะห์หวยอยู่นี่
8 ใบผมไปขายได้3ใบเหลือ 5ไม่
เรากำลังวิเคราะห์
<laughs> มีใครเอา
เราหมัก14อ่ะ
88เลขออกมา88
เราหมัก 14เรา
2ตัวท้าย
อ๋อ
ถูกไป5ใบ
1441ว่าสั่น
แต่ก็ขอหลวงปู่ว่าค้าขายให้ขายดี
ครับขอให้ขายดีถ้าเหลือก็ให้เหลือตัวถูก
ปู่ชอบ14อีก โอ้ตรงกับเลขคำนวณเนาะปู่เนาะ
นี่ก็14ครับเนี่ยอันนี้914 314
อ๋อ
ตรงกับเลขคำนวณเลย14ผมชอบมาก 14ครับครับ
ตรงกับเลขคำนวณนะชอบ 14 ปู่เพิ่นชอบ
หมดเลย
4
14นั่นน่ะโอ้
14ผมไปเซียมซีเมื่อเช้า
หลวงตาเอาอีกว่า 14
ผมจับธูปมาได้ 14ดอกแล้วผมไปเซียมซี
214 314 914
หล่นมาเลข14อีกนะสองทีอ่ะ
สองครั้งเลย
ครับเมื่อเช้าไปไหว้หลวงปู่เมื่อเช้านี่ ไม่
เอาอีกว่านี่ครับเหลืออยู่2ใบหมดเลย
มันจะมีอยู่บน 14 ออกอีก
นั่นแหละถึงว่าเนี่ยจะมาบ่14นะคันมาก็เสียดายแย่เนาะ
<laughs> ครับถ้ามาก็ตรงเดะเลย
ตรงเป๊ะเลยเสียดาย
ครับ
นะครับนี่สูตร
ให้เซียมซี
ในสูตรของลุงไม้นะครับคุณผู้ชมให้ดูอีกรอบนึงนะก่อนที่จะจบคลิป
ครับ
ดูแบบเน้นๆแคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับชอบตัวไหนก็เอาตัวเน้นๆเอานะครับ ลุงไม้ก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
ครับ
นะครับแต่ว่า
คิดว่าเอาตัวเน้นๆมาให้แล้วแหละคิดว่าเอาตัวแม่นๆมาให้แล้วแหละ
คัดเลือกมาให้นะครับ
ครับ
ลุงไม้คัดเลือกมาให้แต่ว่าไม่รู้จะออกตัวไหนนะครับ
ครับงวดนี้ก็คือ ได้งวดที่แล้วเยอะก็ดันใส่สักหน่อยหนึ่งเผื่อจะได้เยอะขึ้น
ครับเนี่ยแต่ลุงหมายให้วิ่ง7
วิ่ง7นะครับวิ่ง7 เลยงวดนี้
วิ่ง 7 ถ้าวิ่ง7แต่ถ้าชอบอีกรองลงมาก็ให้วิ่ง4 ลุงหมายว่างั้นนะครับให้วิ่ง 4นะครับ
ครับ ครับ
ให้วิ่ง4นะให้วิ่งตัวนี้นะครับ วิ่ง4กับ7นะครับลุงหมายท่านชอบ
ครับ
แต่ชอบโดยใจจริงๆก็ลุงหมายจะชอบ14นะ 14ตัวนี้นะครับ14ลุงหมายจะชอบ14แต่ว่า
14
น้องที่เขาขายลอตเตอรี่อยู่
เน้น วิ่งจริงๆก็7เนาะแต่ว่าเลขที่
ครับ
บ้านเช่า
76นี่ก็
สวย
น่าจะอั้นแล้ว
ฝันว่า
สวยแล้วอั้นแล้ว
คนมา
โอ้
อั้นแล้ว 7 73 76นี่อั้นแล้ว
เหมา
นี่เด้นี่ก็ได้
เพราะว่างวดที่แล้วผมให้วิ่ง9วิ่ง 9 ถูก
หลวงตาคือบอกกลับใน 144
ก็ แล้วเลขมันก็เข้าด้วยแล้ววิ่ง 9 ก็เข้างวดที่แล้วเข้า
ใบสองใบ
ผมมัก
เพราะว่า
นี่ก็ได้14
งวดนี้ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดเนาะ
ทำยังไงก็ไม่ผิดงวดนี้มั่นใจนะ
ครับมั่นใจ
ครับ
ครับมีอะไร
<laughs> นี่เลยคำนวณนี่
เลขคำนวณครับ
มันเข้าอยู่หลายรอบแล้วนะ
จ้ะ
มันผิดอยู่รอบหนึ่งนะครับก็ผมก็ฝากทาง
สุดท้ายมีอะไรจะฝาก FC บ้างครับ
FC ทางขุมทรัพย์พญานาค ที่ได้ติดตามคำนวณของลุงหมายไปแจก แฟนคลับที่ถูกตอนเมื่อก่อนนี้หลายๆงวดมา
บ่
วันนี้ก็คงจะฝาก ไปถึงแฟนคลับเลยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางขุมทรัพย์พญานาคด้วย ครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทางขุมทรัพย์ ที่ได้ติดตามหวยเด็ดๆมาให้อีก
ครับใครกดติดตามก็ให้ถูกลอตเตอรี่เด
ครับ ครับ ก็อ้ยู่ตรงนี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่ช่วยดลบันดาลให้ลูก
อ
และ ลูกหลานทั้งหลายให้หวยคำนวณเข้านะครับช่วยผลักดันให้มันเข้าจะได้มีโชคมีลาภด้วยกันครับสุดท้ายนี้ก็ขอ ให้แฟนคลับของขุมทรัพย์พญานาคโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุโอ้ยขายดีขายดีขายดีดูฮะ ขนาดสัมภาษณ์อยู่ยัง ขายดีเลยนะ <laughs> นี่
ครับ
แม่นเนาะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> สาธุสาธุ
ช่วยลุงหมายช่วยลุงหมายกับขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อลุงไม้ครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุสาธุบารมีหลวงปู่สวงรักษาครับ
ครับเฮงๆสาธุไหลมาเทมา